อินเดียประกาศภาษาคลาสสิกใหม่ 5 ภาษา เอาละผู้ฟังกำลังบอกเฮ้ยมันเกี่ยวยังไงกับคนไทยนะ
อาครับ
วันที่ 3 ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลกลางของอินเดียได้ประกาศสถานะภาษาคลาสสิกให้แก่ภาษาในอินเดียเนี่ยนะเพิ่มอีก 5 ภาษาจากเดิมที่เคยมีอยู่ก่อน 6 ภาษาตอนนี้รวมทั้งหมดก็เป็น 11 ภาษาด้วยกัน 5 ภาษาใหม่ที่ว่านี้คือภาษาอัสมิสก็คือที่ใช้กันในอาสัมที่อินเดียชอบเรียกกันว่าอาสามภาษาเบงกาลีภาษามาราทีตามมาด้วยภาษาบาลีครับ
บาลีนั่นเองอาใช่
อันนี้ก็คือแก่นสารของพุทธศาสนาเลยถูกไหมครับ
ถูกต้อง ครับผม
และภาษาปรากฤต ส่วน 6 ภาษาเก่าที่เป็นภาษาคลาสสิกมาก่อนแล้วคืออะไรครับ
อืม
ภาษากานาดาภาษามาลยาลัมภาษาโอริยาภาษาสันสกฤตภาษาทมิฬแล้วก็ภาษาเตลูกู บทบาทของภาษาคลาสสิกเหล่านี้คือการปกป้องรักษามรดกทางวัฒนธรรมอันลึกล้ำและเก่าแก่ของภารัตหรือที่เราเรียกกันว่าอินเดียเนี่ยนะ
ครับผม
อีกทั้งรวบรวมแกนของหมุดหมายทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของแต่ละชุมชนเลย คราวนี้ท่านผู้ฟังคงอยากทราบแล้วล่ะคุณณัฐว่า
อืม
อยากประกาศก็ประกาศเลยหรือเปล่าหรือว่ามีเกณฑ์พิจารณาอย่างไรว่าภาษาใดควรได้รับสถานะภาษาคลาสสิก
คือเขาจะมีเกณฑ์อย่างนี้นะครับก็คือว่าภาษาที่จะเป็นภาษาคลาสสิกได้เนี่ยนะก็จะต้องมีประวัติศาสตร์มาตั้งแต่ยุคโบราณนะครับมีหลักฐานชัดเจนนะมีขนบวรรณกรรมที่สืบทอดกันมาเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่า
อืม อืม
1,500 ถึง 2,000 ปี
อืม
นะครับบางภาษาในเก่ากว่านั้นเนี่ยทมิฬนี่ประมาณสัก 4,000 ได้นะฮะ
อืม
แล้วก็มีตัวบทชิ้นสำคัญที่ยังตกทอดมาแล้วได้รับการยกย่องมาจนกระทั่งทุกวันนี้ด้วย
อืม
นะครับและภาษานั้นเนี่ยนะครับจะต้องมีมรดกทางวรรณกรรมที่เป็นของตนแยกต่างหากที่ไม่ขึ้นกับภาษาอื่นใดแล้วก็ไม่ได้แผลงมาจากภาษาอื่นใด แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยอาจจะมีกรณีที่ภาษาคลาสสิกอันนั้นเนี่ยคือหยุดการใช้งานทั่วไปแล้วก็อาจจะแผลงเป็นภาษาสมัยใหม่ไปแล้วใช่ไหมเช่นในกรณีบาลีหรือปรากฤต
อืม การประกาศสถานะภาษาคลาสสิกเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรทำไมเราต้องเอามาเล่าให้ฟังเนี่ยนะ
อืม
คณะมนตรีได้ชี้แจงเรื่องนี้ว่าการรวมภาษาต่างๆเข้าไว้เป็นภาษาคลาสสิกเนี่ยจะสร้างโอกาสในการจ้างงานที่สำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสาขาวิชาการและการวิจัยและแน่นอนว่างบประมาณจากทางภาครัฐในการส่งเสริมการวิจัยและการสืบทอดภาษาต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ย่อมจะเข้าสู่ท้องถิ่นที่ใช้ภาษาแต่ละภาษานั้นเพิ่มขึ้นด้วยไง
ใช่ครับ
ไม่เพียงแต่เท่านั้นนะคุณณัฐรัฐบาลกลางอินเดียยังจะมอบรางวัลระดับนานาชาติแด่นักวิจัยผู้โดดเด่นในสาขาภาษาคลาสสิกแต่ละภาษาตอนนี้ผมเห็นภาพคนไทยบางคนเลยอ่ะ
อืม อาถูกต้อง
ถูกไหมที่จะต้องได้รับรางวัลด้วยเนี่ย
ครับผม
กล่าวได้ว่าผลประโยชน์จากการได้รับภาษาคลาสสิกนั้นหลั่งไหลตามมาอย่างมหาศาลทีเดียวเลยล่ะคุณณัฐนะ
ใช่